ล่าสุดครับผมล่าสุดครับผม ใครมา เอ็นไอมาเหรอ อ๋อครับตอนนี้รถเอ็นไอมาถึงแล้วนะสินะ ที่พาคุณตาของเด็กๆไปหาหมอที่สกลนครนี่ก็มาถึงแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ นั่งรอสอบถามอาการนะครับ เอฟ ซี ผมเห็นอะไรไม่รู้ในในคุมือเนี่ยดูก่อน ตกใจสุดตาตั้ง ลุ้นลุ้นนี่ลุ้นนะ อู้อู้
ได้เหรอ
กบกบ กบไผ่นี่กบกบก้านมันฮะ
กบกบบ้านหรือเปล่า
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อเหรอ
ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่กบเลี้ยงกบธรรมชาตินะนี่
โอ้
อืม
นี่แหละกบบ้าน
จึง
เดี๋ยวกบธรรมชาตินี่
มันอยู่ในบ้าน
เพราะว่ามันมี ถ้ากบเลี้ยงมันจะเล็บเล็บเล็บมันจะขาว จมูกมันจะขาว
ไอ้ก็ไปไหนอ่ะ
อืม ตอนนี้ไอ้นายก็มาถึงแล้วไอ้ทีนะก็พาคุณตามาไปหาหมอเนาะ
อย่าเพิ่งมันยังอัพไม่แล้วเลย เอา
เออนะครับ เออสองสามเปอร์เซ็นต์ครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะ เออไป มีของฝากวะ มีมีขนมเปล่า
งานเดินไวแบบนี้มีสิทธิ์ได้แต่งงาน
เราไม่ได้เอาขนมมาเนาะ เอาขนมมาเปล่าไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
โอ้ ผมลืมว่ะ
ว่าเราหิว
หิวแล้วนี่
กินโนก่อน
ไปร้านค้าเปล่าวะ
ไปแล้วไหนแล้ว
อีกกี้ราคาไปไปอีกกี้ไป อีกกี้ ราคาเปล่าไป
ห้องที่สองแน่นอน
ไปป่ะ เขาเรียกอ่ะ
เอฟ ซี บอกเงาะจันทบุรีหมดหลายเดือนแล้วค่ะ เราอยู่จันทบุรี
เหรอ
กัปตันดัมซิ่ง
สรุปเงาะที่ไหน
เดี๋ยวเราเราทำงานครับจะขึ้นห้องนี้นะครับผม เเราต้องให้เสร็จวันนี้นะครับผมไม่ถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ต่อ นะครับ เอฟ ซี ถือติดฝ้าเข้าไปแล้วมันก็ดูแบบ อ่าไม่มิชิดนะไม่ชิดทัดนะครับผม ดูทีนะดู ธรรมดาที่ไหนนะครับผมห้องเด็กๆนะครับผม ฮารุฮารานะครับ เอฟ ซี ดู อย่างสวยงามนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อ่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีข่าวดี เดี๋ยวไม่ก็คืนนี้ไม่เกินสองวันไม่เกินสองวันมีข่าวดีแน่นอนน้อง เด็กๆเข้ามานอนได้แน่นอนนะครับผม อืมนะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็ไอ้แน่ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไฟไฟไฟเห็น เอฟ ซี ถามว่าตอนไม่เอาสายไฟลงนะครับเดี๋ยวลงทีเดียวครับผมลงครั้งเดียวเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็เอาสายไฟหย่อนลงมานะครับผมติดตั้งไฟก็จบแล้วนะครับ เออถามแล้วเออเออเมื่อเช้าเนี่ย
แม่ค้าโสดแม่ค้าโสด
เออ
แม่ค้าโสด
โสด
แม่ค้าโสด
โสดอยู่ดอก
ดีใจใหญ่เลย
โสดที่ไหนล่ะ
โสด เขาไม่มีผัวคุณอย่าคุณอย่ามาใส่ไฟ
ผัวเขามาส่งก่อนหลังเอวมาเยอะ
อันนั้นพี่ชายครับอันนั้นพี่ชายคุณอย่าคุณอย่า
เขาดูคลิปแล้วจะเดี๋ยวไปโกหกเขา
อย่ามาอย่ามาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าห้ามพูดหยุด
เออ
stop เป็ด
<laughs> ไหนดูมือถือไหมไหนมือถือดูดิ
มือถืออยู่ในรถ
เดี๋ยว เขามีผัวพอจะตัดใจเถอะ
ไม่ได้อันนั้นพี่ชายเขาอย่า
เหรอพี่ชายใช่ไหม
ฮะ
พี่ชายเปล่า
พี่ชายอะไร
เหรอพี่ชายเขาเด็กคนนั้นอ่ะคนที่มาด้วยอ่ะ
ใช่พี่ชาย
ใช่ไหมก็ก็เอวแน่นจัง
ก็พี่ชายเนาะนามสกุลเดียวกันแหม
เหรอ เออก็เขาก็แต่งงานเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนชุดกันดิ <laughs> เออถึงขั้นโมโหใช่ไหมบอกว่า อ่าสาวแม่ค้ามีแฟนแล้วโมโหเลย เขาไม่มีแล้วเขาบอกว่า ลุงลุงถามแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เขาโสด
ดูยังดูยังดูคลิปยัง
ดูหมดทุกช่องอ่ะ
โอ้โหดีมากเลยดูโฆษณาป่ะ
ไม่ดูอ่ะ
แต่แล้ว หน้าแตกเลย <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเอาก่อน ไง มามามา ฮะ เอายังไม่กินข้าวเที่ยงป่ะ ได้อาหารดีเปล่า อาหารกินข้าวอาหารอะไร โอ้ลาบดิบบอกไหมเดี๋ยวกินด้วย
ก็
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรมือถือ
ซัมซุงกาแล็กซี่รุ่นเดียวกันนะนาย
เดี๋ยวโอ้โหราคาเท่าไหร่
ฮะ
หมื่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
ว่า
แล้วก็ มาถึงก็หิวข้าวเลยนะกินข้าวเลยครับผม เดี๋ยวก็กินอิ่มแล้วก็มากินนะกินเงาะต่อเรา นะครับผม เหลียบกล้า เหลียบกล้าเหลียบกิน
เออกำลัง
โอ้หลับดิบหลับดิบครับผม
มาเจ็ดเว้ย
ไม่ใช่
โอ้
แม่มันโตเลยจะงาน
โอ้หลับดิบหลับดิบเนาะ
เอาน้ำลายไหลเลยปะ
จะคำหนึ่ง
เมื่อกี้
คอยคำก่อนเถอะจะที่ตอนนึง อืม
กันเลยเนี่ย
อืม
พ่ออยู่
พอพี่น้อง
อืม
เจาะไว้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
นั่ง
อะไรกินแล้ว
เริ่มจะว่าไป
กินแล้วมึง อีกแล้วเดี๋ยว
งานเงินอะไรดีเนาะ
ดีดิสวยดิ
ค่อยไปดูนะหิวข้าวมากเลย
เออเออ โอ้ลาบขมอร่อยมากสิ
คนที่รักและไว้ใจ
ลาบขมมากเลย ลาบขมมากเลย อืมใช่ โอเคนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ